ความรักถ้าเรามีเนี่ยมันควรจะทำให้ชีวิตเนี่ยมันดูสูงขึ้นแล้วก็ดีขึ้น แต่ถ้าเรามีความรักแล้วความรักนั้นมันทำให้เราแย่ มันทำให้ชีวิตเราต่ำลงเนี่ยแสดงว่าเป็นความรักที่ไม่ดี ไม่มีผู้ชายคนไหนมีสิทธิ์ทำร้ายผู้หญิง ไม่ว่าจะทางร่างกายหรือว่าจิตใจ แล้วในขณะเดียวกันผู้หญิงเองก็เหมือนกัน พอเราโดนแบบนี้เราต้องไม่ยอมรับการทำร้ายนั้น การที่เรามีแฟนเราต้องมีความสุข เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแฟนแล้วเราไม่เป็นตัวของตัวเอง เราไม่มีความสุข เขาไม่ได้ให้เกียรติเรา เราไม่ได้ภาคภูมิใจในตัวเราอะคำถามต่อคือแล้วเราจะมีแฟนไปเพื่ออะไรอะค่ะ แล้วเราจะต้องทนกับเรื่องแบบนี้ไหมอย่างเงี้ย เรามีสิทธิ์ที่จะมีความสุข ถ้ามีแฟนหรือมีสามีสักคนหนึ่งแล้วชีวิตมันไม่มีความสุข มันไม่เป็นตัวของตัวเอง เราก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วเรายังจะคบเขาต่อไหม ถ้าเรามีแฟนแล้วแฟนเราไม่โอเค ไม่ว่าจะเป็นแฟนนอกใจ แฟนไม่ซื่อสัตย์กับเรา แฟนไม่เคารพเรา แล้วก็ไม่ให้เกียรติเรา ในขณะที่เราเองเราเป็นคนดีแล้วเราให้เกียรติเขานะ เราเคารพเขาอย่างเงี้ย มันก็ต้องมาถามตัวเองว่าเรามีความสุขไหม ถ้าไม่มีความสุข มันก็ต้องถอยมาหนึ่งก้าวถูกไหม เพื่อที่จะให้เวลากับตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเอง การมีแฟนเป็นเรื่องที่ดี แล้วผู้ชายหรือผู้หญิงที่ดีๆบนโลกใบนี้มันเยอะมาก แต่วันหนึ่งถ้าเราโชคร้ายแล้วเจอแฟนที่ไม่ดี อาจจะต้องให้กำลังใจตัวเองเพื่อที่เราจะไปต่อได้ ยกตัวอย่างอย่างพี่ แฟนพี่เนี่ยไปมีผู้หญิงอื่นแล้วไปทำผู้หญิงท้อง มันไปต่อไม่ได้ถูกไหมคะ ถึงแม้ว่าสมมุติว่าเขาไปมีคนอื่นแล้วผู้หญิงไม่ท้อง แต่ถามว่าถ้าเขารักเรามากพอ เขาจะไปมีคนอื่นไหม คำตอบคืออย่างอย่างถ้าถามเราเรารักผู้ชายคนนั้นมาก เราจะไม่มีทางนอกใจเขาถูกไหม เราจะไม่มีทางที่จะไปมีคนอื่น ถ้าผู้ชายคนนั้นรักเรามากพอ เขาก็ไม่ควรที่จะไปมีคนอื่น แล้วถ้าเขาไปมีคนอื่นล่ะ ก็แสดงว่าเขายังรักเราไม่มากพอ เพราะว่าถ้าคนคนหนึ่งรักอีกคนคนหนึ่งมากพอ เราจะไม่ทำร้ายจิตใจกัน ทีนี้มันก็มีอยู่แค่ว่าต้องถามตัวเองว่าแฟนนอกใจอ่ะเรารับได้ไหม แต่ถ้าสำหรับบางคนที่ไม่โอเคแล้วอยากจะเดินออกมาอย่างเงี้ย พี่เห็นด้วยนะ เพราะอย่างพี่พี่ก็เป็นคนที่จะไม่ทนกับเรื่องอะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นเรื่องนิสัยอื่นๆเรายังพอคุยกันได้ให้โอกาสได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องไม่ซื่อสัตย์หรือนอกใจกันสำหรับพี่พี่รับไม่ได้ เราต้องยอมรับความจริงเราต้องเดินออกมาค่ะ เพราะว่าการที่เราตอบว่าเรารับได้แสดงว่าเรายินดีที่จะให้เขาเนี่ยมีคนอื่นแล้วก็มีเราไปพร้อมๆกัน เจ็บช้ำน้ำใจไหม เจ็บช้ำน้ำใจ เศร้าไหม เสียใจไหม เสียใจ หนึ่งสมมุติเราตัดสินใจเลิก พอเลิกเสร็จปุ๊บ ให้เวลากับตัวเองที่จะเสียใจกับเรื่องนั้น ถ้าจะร้องไห้ร้องให้พอ แต่การโศกเศร้าเสียใจมันต้องมี limit เวลา เราจะนั่งเศร้าอยู่อย่างนั้นสามปีสี่ปีไม่ได้ ชีวิตมันต้องไปต่อ สอง ตั้งสติแล้วกลับมาเป็นตัวเองให้เร็วที่สุด เชื่อไหมว่าบางคนเนี่ยพอพอผิดหวังหรืออกหักจากความรักเนี่ยมันจะเสียศูนย์ไปนานนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีใครเข้มแข็งไปกว่าใครนะ ถามว่าพี่เคยแบบอกหักแล้วร้องไห้ไหมร้องไห้ คนอื่นเองอกหักร้องไห้ไหมร้องไห้ แต่เราต้องไม่เสียเวลากับเรื่องแบบนั้นนาน มันทำไม่ยากหรอกค่ะ ถ้าเราตั้งสติและเข้าใจยอมรับความเป็นจริงเราทู่ซี้ไป เชื่อไหมว่าวันหนึ่งก็ต้องเลิก สาม กลับมาดูแลตัวเอง ดูแลยังไง ดูแลใจและดูแลกายของตัวเอง คือสิ่งที่พี่จะบอกนะคะ เวลาเราอกหักเนี่ย แฟนที่เรารักเนี่ย หลังจากเขาไปมีคนอื่น เขาไม่ได้มาทุกข์กับเรานะ เขาก็ไปมีความสุขกับคนใหม่ถูกไหม แล้วเราก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วเราจะมาทุกข์เพื่อเขา อะไรนักหนานะคะ นึกออกปะ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วคนที่เราน่าจะนึกถึงมากที่สุดคือพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัว โดยเฉพาะพ่อแม่นะคะ พ่อแม่ที่เขาเลี้ยงเรามาเอาใจใส่ ไม่เคยทำร้ายจิตใจ ให้นึกถึงพ่อแม่ว่าพ่อแม่ดูแลเรามาดีแค่ไหน แต่กับผู้ชายหรือกับผู้หญิงแค่คนคนเดียวทำให้เราเสียผู้เสียคนไปเลยเลยอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราตั้งหลักได้เร็วขึ้น ข้อสี่คือให้รางวัลกับชีวิต ถ้าเรารู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความรักที่เพิ่งจะสูญเสียคนรักไปหรือว่าเพิ่งจะเลิกกันไปเนี่ย กลับมาให้รางวัลตัวเอง เราไม่เคยไปเที่ยวไหน เพราะเราไปแต่กับแฟนคนนี้ ถ้างั้นหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสอันดีที่เราจะให้รางวัลชีวิตของตัวเองนะคะ อาจจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งอาจจะไปเที่ยวในประเทศหรือต่างประเทศไปกับกลุ่มเพื่อนที่เราสนิท ไปเที่ยวให้สบายใจให้รางวัลกับชีวิต ข้อสุดท้ายสำคัญมากคือหลังจากที่เราอกหักมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องกลับมาตั้งเป้าหมายและทำงานอย่างหนักเพื่อให้เราบรรลุเป้าหมาย แล้วทำตัวเองให้มีคุณค่า เคยได้ยินไหมคะ ถ้าเราทำตัวแบบไหนเราก็จะได้แฟนแบบนั้น เราทำตัวสิบบาท เราก็จะได้ผู้หญิงหรือผู้ชายสิบบาท ถ้าเราทำตัวร้อยบาท เราก็จะได้คู่ครองที่ราคาเท่าๆกัน ถ้าวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จทำธุรกิจแล้วโอเคเนี่ย คุณอาจจะมีคุณค่าต่อตัวเองประมาณห้าล้าน คุณก็จะได้คู่ครองห้าล้าน เพราะฉะนั้นเราเป็นแบบไหนเราจะได้คู่ครองแบบนั้น เก็บความรักและคุณค่าที่เรามีไว้ให้คนที่คู่ควรกับเราดีกว่าไหมอย่างเงี้ย กลับมาเป็นตัวของตัวเองแล้วก็กลับมาโฟกัสกับเรื่องของงานหรือธุรกิจที่เราทำ ตั้งเป้าหมายแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ทำให้สำเร็จ เชื่อไหมคะว่าคนเราอ่ะพอประสบความสำเร็จเนี่ย เรื่องต่างๆมันเข้ามาเอง เมื่อวันที่เราประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นผู้ชายเป็นใครคือเขาจะเข้ามาเอง แล้ววันนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกคบได้เลย แล้วก็อยากจะฝากน้องๆทุกคน หลังจากที่เรามีประสบการณ์ในเรื่องความรักที่ไม่ดี กับคนที่ไม่ดี วันที่เราประสบความสำเร็จอย่าลืมนะคะ เอาประสบการณ์ไม่ดีที่มีในอดีตเนี่ยมาเป็นบทเรียนช่วยในการตัดสินใจที่จะเลือกคู่ครองที่ดีที่คู่ควรกับเรา อันนี้จะมีประโยชน์ค่ะ